กระหน่ำติดแฮชแท็กฟาดฟาดปี สองพันยี่สิบ เป๊ก lisa แบมแบม คือดาวพุ่งแรงทางทวิตเตอร์ เป็นยุคสมัยที่โลกเราก้าวไกลเรื่องข่าวสารอย่างแท้จริง ไม่ว่าใครจะอยู่ส่วนใดของโลก หากมีแค่สมาร์ทโฟนเครื่องเดียวก็สามารถรับรู้ว่าอีกคนหลายร้อยประเทศทำอะไรอยู่ มีเหตุการณ์สำคัญใดเกิดขึ้นบ้าง ราวกับไปเยือนอยู่ณจุดๆนั้นด้วยตัวเอง และทวิตเตอร์ก็เป็นแหล่งรวบรวมชาวโซเชียลที่ยิ่งใหญ่อีกแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งได้รับความนิยมและมีผู้ใช้ชาวไทยเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่จะเอาไว้คอยติดตามข่าวสารที่ตัวเองสนใจ หรือเขียนแสดงความคิดเห็นที่ตัวเองมีต่อเหตุการณ์ร้อนแรงในขณะเวลานั้น และถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนสังคมของเหล่าคนที่สนใจวงการบันเทิงที่มีกลุ่มก้อนการติดตามไปในทิศทางเดียวกัน ล่าสุดทางทวิตเตอร์ประเทศไทยได้มีการสรุปรวมประเด็นและรายชื่อของเหล่าคนดังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดบนทวิตเตอร์ประเทศไทย ซึ่งคอนเทนต์หลักที่พูดถึงบนทวิตเตอร์ยังคงเป็นเรื่องราวในวงการเพลงเคป๊อป การเคลื่อนไหวทางเรื่องการเมือง การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา รวมถึงเทรนด์ใหม่อย่างคอนเทนต์เกี่ยวกับซีรีส์วายก็ถูกพูดถึงเป็นจำนวนมากเช่นกัน ไม่เพียงเท่านั้น ทวิตเตอร์ประเทศไทยยังมีการเปิดเผยถึงรายชื่อของศิลปินที่มีการทวีตถึงมากที่สุดผ่านแฮชแท็กประจำปีนี้คือ เป๊กผลิตโชค ผ่านแฮชแท็กเป๊กผลิตโชค รองลงมาคือ lisa ลลิสา สมาชิกวงแบล็คพิงค์ผ่านแฮชแท็ก lisa และแบมแบม กันพิมุก สมาชิกวงก็อตเซเว่น สำหรับคนดังในวงการบันเทิงที่ถูกทวิตถึงมากที่สุด ห้า อันดับประจำปีนี้คือไบร์ท วชิรวิชญ์ แบมแบม กันพิมุก วินเมธวิน กัฟ คณาวุฒิ และมิว ศุภศิษฏ์